นะครับ หลายๆคนมีห้องเก็บของต้องเข้าไปหยิบของ อันนี้ก็ แนะนำครับตัวนี้ใช้งานดีจริงๆครับ เล็กจิ๋วแต่แจ๋วครับ จิ๋วแต่แจ๋วบอกเลย เรียกได้ว่าใช้แทนไฟฉายได้เลยดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองตั้งดู ตัวเล็กๆครับ จิ๋วแต่แจ๋ว พอใช้สองทางสองอะไรได้สบาย นะครับ สองทางดงทางเดิน บันได อ่า ติดตัวเกิดไฟดับไฟอะไรขึ้นมาปุ๊บ ส่องใช้ส่องไปเป็นทางเดิน นะฮะ สบายครับ ใช้ได้ทำงานพื้นที่เล็ก ติดตัวไปเสียบ power bank ใช้แทนไฟฉายได้สบาย ครับ ส่องอ่าพอดี นะครับอ่า จิ๋วแต่แจ๋วครับจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้